ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตำแหน่งครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อมูลผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวบานเย็น นาสุริวงศ์ เกิดเมื่อวันที่ ห้า มีนา สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สิบเอ็ด หมู่ที่ สิบสาม ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ระดับการศึกษาปริญญาตรี สาขานิเทศศาสตร์วารสารศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ตอนที่ หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง ด้านการเรียนการสอน การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักศึกษาในความรับผิดชอบประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แยกเป็น สอง ระดับดังนี้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบแปด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน ห้าสิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้น แปดสิบห้า คน มีการจัดตั้งกลุ่มและการจัดทำแผนการเรียนการสอน มีปฏิทินและบันทึกหลังการสอน มีใบงานนักศึกษาและโครงงานนักศึกษา มีการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน มีแบบบันทึกผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน นักศึกษาเข้าสอบกลางภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง นักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนย้อนหลังหนึ่งภาคเรียน มีเกรดตั้งแต่ สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดสองหก ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดหนึ่ง รวมทั้งสิ้น คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดห้าสาม ระบบคัดกรองผู้เรียน มีการประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษา มีการลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษา มีการรายงานการตรวจสอบในระบบไอทีของสถานศึกษา มีคำสั่งแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการคัดกรองนักศึกษา มีรายงานผลการคัดกรองนักศึกษา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่จังหวัดอนุมัติ มีการรายงานจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้เรียนกพช มีรายงานการกระจายสื่อ มีทะเบียนยืมสื่อคืนสื่อ มีแบบติดตามผู้เรียน สอง ด้านความร่วมมือกับกศน.ตำบล สรช.บ้านมะกอก มีการปรับบทบาทภารกิจให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลและบริบทของพื้นที่ตลอดจนรองรับการประเมินประชาคมอาเซียนมากขึ้น ภายใต้การขับเคลื่อนการดำเนินงาน สี่ ศูนย์การเรียนรู้ได้แก่ ศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบล ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยประจำตำบล ศูนย์ดิจิทัลชุมชน ศูนย์การศึกษาตลอดชีวิตชุมชน สาม ด้านการบริหารจัดการ สรช อาคารสถานที่เป็นเอกเทศ ได้รับการดูแลและจัดบรรยากาศการเรียนรู้ที่เหมาะสม ฐานข้อมูล มีการบริหารจัดการข้อมูลอย่างเป็นระบบ มีข้อมูลคณะกรรมการศูนย์การเรียนชุมชน ฐานข้อมูลนักศึกษา มีการบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส เป็นปัจจุบัน มีการรายงานผลการดำเนินงานตามที่กำหนดเป็นปัจจุบัน ตอนที่สอง พฤติกรรมการปฏิบัติงาน หนึ่ง ความซื่อตรง ข้าพเจ้าแสดงออกถึงความซื่อตรงต่อหน้าที่ ไม่คดโกง ไม่หลอกลวง จริงใจในการปฏิบัติหน้าที่ สอง ความรับผิดชอบ ข้าพเจ้ามีความรับผิดชอบไม่ละเลยในหน้าที่ พยายามทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จลุล่วงด้วยความรับผิดชอบ สาม การรักษาระเบียบวินัยและกฎเกณฑ์ในการทำงาน ข้าพเจ้าปฏิบัติตามระเบียบวินัยกฎเกณฑ์ข้อบังคับของหน่วยงานอย่างเคร่งครัด สี่ การตรงต่อเวลา ข้าพเจ้าตรงต่อเวลาทำงานตามระเบียบของทางราชการและตรงต่อเวลาการทำงานตามที่ได้รับมอบหมาย ห้า การบริการที่ดี ข้าพเจ้ามีความตั้งใจและมีความพยายามในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อสนองความพึงพอใจในการให้บริการอย่างเท่าเทียมกัน เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับหน่วยงาน หก การมีน้ำใจและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ข้าพเจ้าแสดงออกถึงการมีน้ำใจเอาใจใส่อุดหนุนจุนเจือและแสดงความมีน้ำใจต่อผู้อื่น เจ็ด ความร่วมมือ ข้าพเจ้าแสดงออกถึงความตั้งใจที่จะทำงาน การประสานงานและให้ความช่วยเหลือกับผู้อื่น แปด ประพฤติตนเหมาะสม ข้าพเจ้าประพฤติตนเหมาะสมกับบทบาทหน้าที่ ไม่คุยโอ้อวดและแอบอ้าง ความภาคภูมิใจของข้าพเจ้า มีบ้านหนังสือชุมชนที่ชุมชนมีส่วนร่วมทุกกิจกรรมของ กศน.ที่จัด เริ่มตั้งแต่การสำรวจข้อมูล สถานที่ตั้ง และการปรับปรุงพัฒนาต่อยอดจากที่อ่านหนังสือพิมพ์ประจำหมู่บ้าน บ้านหนังสืออัจฉริยะ ซึ่งชาวบ้านเห็นความสำคัญมาตลอด กศน.ตำบลขามเรียง และ สรช.บ้านมะกอก ได้เข้าร่วมจัดกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน การส่งเสริมการอ่าน ได้จัดทำกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง และจัดกิจกรรมส่งเสริมผู้สูงอายุในชุมชนจนมีการพัฒนางานอื่น ๆ ที่ชุมชนให้มีส่วนร่วม ข้าพเจ้านางสาวบานเย็น นาสุริวงศ์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ